เริ่ม
ได้
แต่พี่จะเปิดน้ำยามันก็ไหล
แรกนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะมาตรวจสอบทางเข้าออกของ
ลงไปข้างล่างอยู่ดี
ไม่เป็นไร
หนูแล้วก็แมลงสาบค่ะวิธีไล่หนูก็จะใช้สมุนไพรนะคะ
ไม่ไม่ได้ใช้
เป็นน้ำนะคะ ไล่หนู จากนั้นก็เริ่มฉีดยาปลวกนะคะ
ไหนอะไม่เห็นเลย
อันนี้ก็จะเป็นปลวกกับแมลงสาบ
นี่ไงอยู่ข้างใน
เนี่ยพี่เห็นไอ้นี่ไหม
ที่เขาผสมปนกันเลยทีเดียว
เห็นไอ้ไอ้ไอ้
ตามช่อง
ช่วงช่วงช่องว่างระหว่างปีก
แล้วก็ฉีดรอบบ้านเลย นี่ทั้งหมดนี้ฉีดไป
มันจะหลบอยู่ตรงนั้น
ยามันจะหมดผมเลยอัดตรงนี้ให้หมดเลย
สามชั้น แมลงสาบก็จะอยู่ตามท่อน้ำทิ้งแบบนี้นะคะ
มันอยู่ตามช่องว่างไง
มันก็จะใส่อยู่ตามช่อง
อยู่ในร่อง
ของท่อน้ำทิ้งค่ะ พอเราไม่อยู่บ้านมันก็จะเดินเข้ามาในบ้านเราค่ะ ก็อยู่ตามท่อน้ำทิ้งแบบนี้นะคะ พี่เขาก็เปิดให้ดู
หน้าหน้า
แล้วก็หนูก็จะ
ด้านหน้าที่ ท่อ
เข้ามาทางท่อน้ำค่ะ
ที่เป็นตะแกรงเหล็กอะ
มันจะวิ่งมาตามท่อ
คือเราไม่เห็นเพราะมันวิ่งอยู่ข้างในเนี่ย
วิ่งจากข้างนอก แล้วก็เข้ามา ในบ้านเรา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ในกรณีนี้คือมันก็จะเข้ามาอยู่แค่ในฝ้านะคะ
วิ่งจาก เนี่ย พอมันลงมาปุ๊บ
ไม่ได้เข้ามาในบ้านแต่ก็สร้าง
มันก็จะวิ่ง วิ่งออกมา
แล้วเป็นท่อน้
ความรำคาญรบกวน
อันนี้ครอบครัวจากหรือทนายตามใจที่ให้บริการความร่วมมือเป็นตัว
พอฉีดทุกอย่างครบแล้วนะคะก็จะมา
โปรในที่นี้ก็คือดูแลแมลงสาบ
ตกลงทำสัญญากัน
ในระยะเวลารับประกันก็คือปีนึงถ้ายังเจออยู่สามารถเรียกรับบริการเพิ่มเติมได้ไม่เสียค่าใช้จ่าย
มีประกันด้วยนะคะหนึ่งปีภายในหนึ่งปีนี้ถ้ามีหนูแมลงอีกก็
การให้บริการแต่ละครั้งจะเห็นผลภายใน
ให้เขามาฉีดได้อีกค่ะ
มันไม่ได้ฉีดวันนี้ปุ๊บหรือว่าใส่วันนี้ปุ๊บมันหาย
วันนี้ที่ทำก็มีฉีดสมุนไพรไล่หนูนะคะ
แต่มันจะค่อยๆลดลงค่อยๆลดลงเราไม่รู้ว่ามันเยอะน้อยแค่ไหน
แล้วก็ฉีดปลวก ไล่แมลงสาบด้วยนะคะทั้งหมดก็รวมเป็นเงิน
น่าจะเห็น
หนึ่งหมื่นสองพันบาทค่ะ
นะครับ โทรหาผมได้เลยครับผมประพลนะครับศูนย์แปดห้าเก้าหกหกหนึ่งหนึ่งสองหกหรือโทรเบอร์ที่